สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะเอาว่าตามผมเด้ออิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สุปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สารีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชานัง
อุทกัง
อุทกัง
วรัง พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ข้าวสาลี
ข้าวสาลี
พร้อมแกงกับ และน้ำอันประเสริฐนี้
อันประเสริฐ
แด่พระพุทธเจ้า สาธุ เอามาจับนี่เข้าไปพระเข้าถวายพระเข้าต่อไปถวาย พระพุทธรูปถวายต้น ไอ้พระบาทเข้าไป เอาขึ้นมา ลุงน้อยเงินเข้ามาจับเลย อืม เอาขึ้นมาคุณพ่อคุณแม่มาเลยครับมาจับพระเข้าจับพระบาท ถวาย พระบาทเรียนเลยครับ ว่าตามผมเด้อทานังเมปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ พุทธรูปัง ธัญญานัง จตุปัจจยทานัง สัปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ พุทธรูปัง ธัญญานัง จตุปัจจยทานัง สัปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทิฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พระพุทธรูป ข้าวเปลือก พร้อมทั้งปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ รับแล้ว เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อิทังเมทานัง มาตาปิตุนัง ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย อันว่าทานทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ได้ทำแล้วในวันนี้ จงเป็นไปเพื่อญาติ มีบิดามารดา สามีภรรยา บุตรีบุตตา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา และญาติพี่น้องทั้งหลาย ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี และที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้พบนักปราชญ์ พบศาสนา มีทรัพย์โภคา ขอให้มีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ ทุกทุกชาติ ตราบเท่า สิ้นอาสาวะไขนุ่นเทิน อาติกองนะครับ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสักขาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เยสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจันโตสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนะลาโสยะถามาเนโสติลาโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัช
จันตุสัพพะโลโค วินัสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีทีกายุโกภวะภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโท ภะละโต ทิโลวันโทปฏิภาณโทสุขังสัตตัง เมธาวิสุขังโสอธิกาสติยายุงคาตาวาภาลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโทเทคายุยาสาวะโหติยาทายาทุปปะจติเตภวันตุสัพพมังคาลังลังคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคาลังลังคันตุสัพพเทวตา สัพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคาลังลังคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต อาทาสีเมอากาสีเมยติเมตาสะขะจะเมเปตานังทักขินังทัสสะภูเพกตามานุสารังนาหิลุนังวาโสโกวายาวัญญา
ปริเท
เทวานังนันตังเปตานามัทายะเอวังติทันติยาจโยอายัญจะโกทักขินัน
ทินา
สังฆาหิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายาสัทธนาโสอุปกัป
ปฏิ
โสยติธัมโมจายังนิทันสิโตเปตานะปุสะจักตาอุลาลัง
ปรัญ
จาภิคุณนามานุปาทินังตุเมหิ
ปุญญังปัสสุตังอานัปปะคันติ
ปาติสังขาโยนิโสปินดาปตังปฏิเสวามิ
เน
วะทวายานามัทายานามันทานายานา
วิโภ
สนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสาธิติยายาปานายา วิหิสุปารติยาพมจาริยานุคหายา อิติปุรานัญจเวทนังปฏิหังคามินาวัจจ
เวทนา
นาอุปเทสามิยาตาลาจาเมภาวิสติยานาวัสสะจาภะ
สุวิหาร
โรจาติ